สวัสดีครับวันนี้มีร้านส้มตำอาหารอีสานรสเด็ดแล้วก็เป็นร้านอาหารอีสานที่มีหมูกระทะด้วยนะครับร้านเพิ่งเปิดใหม่เลยชื่อร้านส้มตำอีหยังวะสาขาวันวันฟู้ดอเวนิวถนนสามัคคีนะครับเป็นร้านส้มตำรสจัดปลาร้านัวๆอาหารอีสานซีฟู้ดปลาเผาจิ้มจุ่มหมูกระทะร้านสวยนะครับห้องแอร์เย็นนั่งสบายมาที่นี่สิ่งที่ต้องห้ามพลาดเลยก็คือพวกส้มตำยำแซ่บต่างๆนะครับเมนูแรกเลยเป็นเหลาทะเลรวมครับราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าเป็นเหลาปลาร้าที่มีทั้งปูกุ้งหมึกแมงกะพรุนหอยแครงจานนี้แซ่บมากครับของซีฟู้ดสดมากแล้วก็น้ำปลาร้าเขาหอมยั่วใจสุดๆยำหมูยอไข่แดงเค็มใส่ปลาร้าที่คัดหมูยอที่มีคุณภาพหั่นชิ้นหนาๆไข่แดงเค็มเกรด เอ ยำกับเครื่องยำรสจัดมีหวานเค็มเปรี้ยวแล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะครับใครชอบกินเมนูยำมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนจานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาเป็นเมนูตำซั่วน้ำยาขนมจีนเออนี่แปลกดีครับเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินแล้วก็เพิ่งเคยกินเลยนะครับก็คือเขาจะทำเป็นตำซั่วตีนไก่ปกติก่อนนี่แหละใส่เส้นขนมจีนมีถั่วงอกมีผักต่างๆแล้วก็ใส่น้ำยาที่กินกับขนมจีนลงไปนะครับน่าจะเป็นน้ำยาป่าปลาช่อนนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับจะเป็นส้มตำก็ไม่ใช่ขนมจีนก็ไม่เชิงผสมผสมกันยังนึกรสชาติไม่ออกเลยครับจนกว่าจะได้ลองกินเนี่ยรสชาติก็จะกลิ่นกระชายนำขึ้นมาก่อนเหมือนเรากินขนมจีนน้ำยาแต่มันจะมีหวานมีความเปรี้ยวแล้วก็มีกลิ่นปลาร้าจะดันขึ้นมามากกว่านะครับโดยรวมแล้วก็อร่อยแบบงงๆดีครับเมนูนี้แล้วก็มีตีนไก่เปื่อยๆที่แทะเพลินมากใครชอบความแปลกแต่อร่อยมาลองเมนูนี้ได้เลยนะครับราคาเก้าสิบบาทแล้วก็จานนี้คือตำดองแดงครับเส้นดองแดงบีบสดปรุงรสมาคล้ายๆตำไทยเส้นเหนียวนุ่มดีนะครับคล้ายๆเวลาเรากินลอดช่องอยู่เหมือนกันจานนี้เจ็ดสิบบาทครับแล้วก็จะมีตำหลวงพระบางเส้นมะละกอแบนๆกรอบๆเคี้ยวได้เต็มปากเต็มคำรสจัดจ้านหอมปูและปลาร้าครับราคาเจ็ดสิบบาทแล้วก็จานนี้ชื่อตำอีหยังวะชื่อเดียวกับร้านเลยครับก็จะเป็นสูตรของร้านที่ทำเป็นตำปูปลาร้าใส่เส้นขนมจีนมะละกอมีหมูยอนะครับแล้วก็มีผักกั้นจองกะหล่ำปีหน่อไม้รวมๆแล้วก็เป็นตำอีหยังวะก็คือผสมผสมเรียกชื่อไม่ถูกแต่รสชาติแซ่บนัวมากครับปลาร้าเขาดีนะฮะจานนี้เก้าสิบบาทแล้วก็จะมีตำข้าวโพดไข่เค็มปริมาณเท่านี้ราคาเจ็ดสิบบาทครับส้มตำที่นี่ถือว่าไม่แพงเลยนะแล้วก็อร่อยด้วยมีส้มตำก็ต้องมีไก่ย่างนะครับเป็นของคู่กันอันนี้คือไก่ย่างโคราชครับตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทลักษณะของไก่บ้านย่างแบบนี้ก็คือตัวจะไม่ใหญ่มากครับเนื้อแน่นหนังหนึบไม่เหนียวหมักย่างมาแบบแห้งๆกินกับข้าวเหนียวส้มตำอร่อยมากครับหากินยากนะครับไก่บ้านย่างแบบนี้แล้วก็ตอนนี้เขากำลังแกงหน่อไม้ไข่มดแดงครับเป็นเมนูอาหารอีสานพื้นบ้านใส่หน่อไม้สดชะอมผักหวานใบแมงลักแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไข่มดแดงครับถ้วยนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทไข่มดแดงก็ถือว่าเป็นของหายากแล้วก็มีประโยชน์มากนะนอกจากเอามาแกงแบบนี้แล้วเอามาทำลาบก้อยได้อีกนะครับไข่มดแดงเนี่ยมีโปรตีนสูงมีธาตุเหล็กสูงมีไขมันคอเลสเตอรอลน้อยครับแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยคนอีสานก็จะถือว่าเป็นของหายากอย่างแท้จริงเพราะเวลาจะเอามันมากินเนี่ยต้องเอาไม้ไปแหย่นะครับให้ไข่มันร่วงลงมาราคาก็เลยสูงสักนิดนึงสำหรับก้อยไข่มดแดงถ้วยนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับแล้วก็จะมีก้อยขมครับวันนี้ของมักเลยนะฮะเวลาไปกินตามร้านลาบก้อยเนี่ยต้องสั่งมานะครับก็จะเป็นเนื้อสับปรุงรสใส่ข้าวคั่วใส่พริกใส่เลือดนะครับก้อยอีสานจะไม่ใส่มะนาวนะครับจะไม่เหมือนกับก้อยภาคกลางนะดังนั้นจะไม่มีรสเปรี้ยวครับจานนี้ราคาแปดสิบบาทต่อมาเป็นชุดจิ้มจุ่มครับราคาหนึ่ง ร้อยหกสิบ บาท น้ำซุปจิ้มจุ่มจะหอมกลิ่นสมุนไพรไทยอย่างตะไคร้ใบมะกรูด หอมรันจวนใจมากครับ ในชุดก็จะมีชุดหมูสไลด์ชุดผักและน้ำจิ้มแจ่วมาให้นะครับ หมูนุ่มน้ำจิ้มอร่อยเป็นแจ่วแบบบ้านๆไม่ติดหวาน ชุดละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ กินได้ประมาณ สอง คนเลย แล้วก็ปิดท้ายด้วยไฮไลท์อย่างหมูกระทะชุดใหญ่ครับ นี่คือราคา ห้าห้าเก้า ครับ ดูจากของแล้วพรีเมียมมากๆ ของสดมากครับ ชุดนี้ก็จะมีทั้งหมูหมักตับหมูแมงกะพรุนกุ้งสด ปลาหมึก พร้อมน้ำจิ้ม สาม แบบครับ แล้วก็กระทะทองเหลือง หมูกระทะที่นี่ดีงามมากครับ น้ำจิ้มเด็ด อาหารอีสานก็ดีนะครับ ใครอยู่แถวประชาชื่นห้ามพลาดเลยครับ ร้านดีๆแบบนี้ควรช่วยกันบอกต่อครับผม ร้านส้มตำอีหยังวะ สาขาวันวันฟู้ดอเวนิว ถนนสามัคคี เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนนะครับ ใครไม่สะดวกมาก็สามารถสั่ง Delivery ได้ครับ พิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมในคอมเมนต์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ